เราก็เทเป็นทีเดียวเลยเขาแย่งกัน อืม กินข้าวกันใหญ่ กี่ตัวพี่ตังอยากลงเหรอ อยากลงอ๋ออ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงเราแม่ค่อยเป็ดน้องเคลกระป๋องใส่อาหาร เป็ดหายไปไหนอ่ะเอานี้แล้วกัน เอาน้องเคลถือ เอาแม่ให้อันนี้ก็เอาให้อันเล็กน้องเคลเอาถืออันเล็กไปเดี๋ยวแม่จะเอานี้ไปให้ให้เป็ดเขา เออไปให้เป็ดครับไปพี่ตังๆรอก่อนบอกให้พี่ตังๆรอ ทางนี้ลูกแม่เออตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวแม่จะเอาน้องเคลตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวแม่เอาให้เป็ดแป๊บเดียวเป็ดรอเต็มเลย กับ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 เอาข้าวให้เป็ดก่อน เป็ดเดินหนี เป็ดเดินหนีเอาช้าๆเอาให้ตรงนี้ ให้ ให้ เอาช้าๆลูกเขากลัว <laughs> เขาเดินหนีเอาให้ตรงนี้ละลูกอ่ะเอาให้ตรงหญ้านี่นะ ไปโยนให้เขาเอา แบ่งแบ่งกันเดี๋ยวเขาก็มาขยับมา พี่ตังรอเรียก เนี่ยเดินกันเป็นแถวลง ลงไปไหนมามากินได้ <laughs> เอาน้องเกลน้องเกลให้เขาลูกให้ตรงนี้แหละแม่เขาก็เดี๋ยวเขาอันนี้ อ่ะนี่ไงอ่ะ เอาให้เขาตรงนี้ลูก อย่าทะเลาะกันอ่ะ เอาน้องเกลให้สิ เอาให้ตรงย่านี่แหละ อ่ะอ่ะของแม่หมดแล้วน้องเกลเอาเอาให้เขาเร็ว เอาให้เป็ดครับเอาข้าวให้เป็ดเป็ดมาแล้วนะเอาข้าวให้เป็ดเดี๋ยวจะเอาไปให้นกฝั่งนู้นพี่ตังเรียกอะ เร็วมาแล้วนะเดินมาแล้ว เป็ดก็เดินมาแล้วเร็วไม่อยู่ข้าวโอเคครับ โอเคเอาให้สิลูก มาแล้วน่ะ มาเดินมาแล้วเร็วเดินมาเออ ให้ก็ให้ก็ให้ทีเดียวเป็นกรองเลย เอออ่ะโอเคหมดแล้วอ่ะขยับออกมา เดี๋ยวลูกนี่ไงมาแล้วมา มากันแล้ว ฮะเออเดี๋ยวรอก่อนนะให้เขามากินเห็นไหมเขามากินแล้วเห็นไหม อ่ะขยับมาน้องเกียวขยับมาลูก ขยับมาดูตรงนี้ ขยับมา เดี๋ยวเอา วิ่งไปเอาเพิ่มแล้ว เดี๋ยวแป๊บเดียวรอรอแม่ก่อนแม่ ดูเป็ดก่อน กินข้าวกันแล้วมาหลบข้างหลังกันโอเคอ่ะเราขยับไปอ่ะไม่งั้นไม่งั้นเขาไม่กล้าเข้ามา อะโม โอเค พี่ต่างๆต่างๆ wait right there ต่าง wait right there พี่ต่างๆ ขอเพิ่มอีกแล้ว พี่ตังเห่าอันนี้เสียงเสียงดังใช่ไหมเขาทำอันนี้เอาเดี๋ยวเอานิดเดียวลูก โอเคอ่ะพอแล้วโอเคไป เออ no more ไป เอาไปให้กระแตฝั่งนี้ก็ได้น้องเคลให้กระแตฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนั้นเป็ดมาแล้วนะ มากันแล้ว กินกันใหญ่ กองทัพเป็ดกองทัพเป็ด โอ้โหกินกันใหญ่เลย เออเราก็เทเป็น ทีเดียวเลยเขาแย่งกัน อืม กินข้าวกันใหญ่ กี่ตัวเนี่ยกองทัพเป็ดบ้านเรา กินข้าวกัน พี่ตังวิทย์ พี่ตังรอก่อนมีตัว มี baby เป็ดตัวหนึ่ง มี baby เป็ดตัวหนึ่ง กินทันเขาไหมนะ <laughs> โอ้ยอย่า หลงแม่แล้วจะเป็ดเอ้ย มีตัวน้อยตัวหนึ่งเหมือนแบบว่าหลงแม่หรือเปล่าเนี่ย พี่ตังรอก่อน พี่ตังตังบ่นละ บ่นเรียกแล้ว ให้พี่ตังอยู่บนบ้านน้อยก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเป็ดกลัว พี่ตัง พี่ตังน้องเคลพอแล้วลูก พอแล้ว จะเอาอะไรอีก พอแล้ว เอามาเล่น น้องเคลมาหาพี่ตังก่อนเร็ว พี่ตังเรียกเนี่ย ไม่งั้นพี่ตังไม่หยุดเรียกหรอก ถ้าไม่ ถ้าไม่อันเนี้ย ถ้าเราไม่มาเร็ว ตังตังเวท เป็ดกินข้าว <laughs> พี่ตังอยากลงเหรอ อยากลงอ๋ออ๋อ น้องเคลมา เดี๋ยวเอาอาหารน้องตัง wait right here okay wait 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 น้องเคล เคลครับ รถกำลังเยอะเลยช่วงเย็น กลับบ้าน มาพอแล้ว